อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท สวากขาโตภะคะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
จบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมังภันเต
อิมังภันเต
สะปะริวารัง
สะปะริวารัง
กฐินะจีวรทุสัง
กฐินะจีวรทุสัง
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมังสะปะริวารัง
อิมังสะปะริวารัง
กฐินะจีวรทุสัง
กฐินะจีวรทุสัง
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคเหตวาจะ
ปฏิคเหตวาจะ
อิมินาทุเสนะ
อิมินาทุเสนะ
กฐินัง
กฐินัง
อัฏฐะละตุ
อัฏฐะละตุ
อัมหากันเจวะ
อัมหากันเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนันจะ
อาทีนันจะ
ยาตกานัง
ยาตกานัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวายผ้ากฐินจีวร
ขอน้อมถวายผ้ากฐินจีวร
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ผ้ากฐินจีว ร
ผ้ากฐินจีวร
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ครั้นรับแล้ว
ครั้นรับแล้ว
จงขอจงการกฐินผ้าด้วยผ้านี้
ขอจงการกฐินด้วยผ้านี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติทั้งหลาย
และญาติทั้งหลาย
มีมารดาบิดาเป็นต้น
มีมารดาบิดาเป็นต้น
สิ้นกาลนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุวันนี้เดี๋ยว พระพนมมือพระจะอุปโลก อันนี้ก็จะไปขออุปโลกเพราะว่าชื่อศรัทธายาวแล้วก็จะได้ ทุกคนจะได้มีส่วนร่วม ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสะบริวารทั้งปวงนี้ เป็นของคุณอำนาจคุณกาญจนา คุณวาสนา มาลัยคุณอำนาจคุณกาญจนาสงวนศิลป์คุณวาสนาคุณสนชัยมาลัย และ บริษัทสิริ อินเตอร์ปริมาและคณะดอกบัวกลางน้ำคุณลุงชัย คุณพรสปีวิริยะประดิษฐ์กุล บริษัทโฮมโปรดักส์มาร์เก็ตติ้งจำกัด คุณวิริตพลคุณ ทานลัน พรวิจิตรพิสารคุณชวนชื่นนานานุกูล คุณกรุณาอริยวงศ์รัตน์คุณสุมารีคุณเตชะ สายอุดมสุข คุณ เนนานันใช่ไหม เนนานันปุญญมาธรรม ธัญแพทย์หญิงสิริลักษณ์วณิชวรนันท์คุณสมเกียรติปานคุณทรัพย์คณะคุณแม่ จันยาคุณพ่อสมพลวณิชกุลคุณสุชาติ จารุวรรณ คุณสุชาติจารุวรรณ อาจินนาจารย์และคณะนรจทล22นย24โดยนาวเอกสอนคุณกติรัตน์แสงแก้ว คณะแม่ชีบุญเทียนเอกเรื่องคณะคุณอมิตรพรสงพิมพ์ คุณสรรเสริญคุณปราณี ทองสมนึกคุณปณิสลากตะคุณภาพ่อกำนันธีรพงศ์คุณปราณีดวงจันทร์ คุณชัยพรคุณดวงเดือน ลอดจันทร์และคณะ คุณประภาพรโสพินพินทดิตคณะท่านอาจารย์จาคิโน จากมาเลเซียและ คณะลูกศิษย์วัดพระบรมธาตุเจ้าดอยเกิ้งทุกท่านพร้อมด้วยคณะศรัทธา ทุกท่านผู้ประกอบด้วยศรัทธาอุตสาหะพร้อมเพรียงกันนำมาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้จำพรรษาครบถ้วนในไตรมาสในอาวาสแห่งนี้ ก็แลผ้ากฐินนี้เป็นของบริสุทธิ์หลุดเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศแล้วแลตกลงในที่ประชุมสงฆ์ จะได้จำเพาะเจาะจงมาว่าเป็นของพระภิกษุรูปหนึ่งรูปใดก็หาไม่ได้ มีพระบรมพุทธานุญาตให้ ไว้ว่าให้พระสงฆ์ทั้งปวงยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปหนึ่งเพื่อกระทำซึ่งกฐินธารกิจตามพระบรมพุทธานุญาต และมีคำอรรถกถาจารย์ผู้รู้พระบรมพุทธาธิบายสังวรรณนาไว้ว่าภิกษุรูปใดประกอบด้วยศีลสุตาธิคุณมีสติปัญญาสามารถรู้ธรรม8ประการมีบุพกรเป็นต้น ภิกษุรูปนั้นจึงควร เพื่อจะกระทำกฐินธารกิจตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้สงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใด จงพร้อมกันยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเถิด
ผ้ากฐินทานกับผ้านิสังสบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแก่พระครูบริรักษ์บรมธาตุเป็นผู้มีสติปัญญาสามารถเพื่อกระทำกฐินธารกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควร จงทักท้วงขึ้นท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซร้จงให้สัทธสัญญาสาธุการขึ้นให้พร้อมกันด้วยเทอญ
สาธุ